เฮ้ย ทำงานมาทั้งอาทิตย์ การกลับบ้านคือความสุขที่ดีที่สุด บรรยากาศห้องนั่งเล่นช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้า การมีเฟอร์นิเจอร์ที่บ่งบอกไลฟ์สไตล์ ด้วยดีไซน์และวัสดุจากไม้ยางพาราผสมผสานกับเหล็กอย่างลงตัว ในแบบที่ไม่ซ้ำใคร ด้วยความเรียบง่ายแต่คงฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน สัมผัสความรู้สึกสะดวกกายสบายตาไปกับ Asahikawa ถึงช่วงเวลาการพักผ่อนในบรรยากาศห้องนอนที่สงบ Soft Close เป็นตัวช่วยที่ดีทำให้การเปิดปิดนุ่มนวล และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ใส่ใจในรายละเอียดระหว่างวัสดุ รูปทรง ความงามจากธรรมชาติที่คัดสรรมาอย่างลงตัว สำหรับการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ สัมผัสอุ่นใจผ่อนคลายเมื่อหมดวันด้วย Asahikawa สวัสดีเช้าวันเสาร์ เริ่มจากการปรับมูดกันก่อน ผมเรียกตู้นี้ว่าตู้แห่ง Energy เพราะเป็นที่จัดเตรียมมื้อเช้า สิ่งจำเป็นในการเริ่มต้นวันใหม่ จัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบ จะหยิบจับอะไรก็สะดวก เปิดรับแสงธรรมชาติสักหน่อย โต๊ะรับประทานอาหารมาพร้อมชุดเก้าอี้หน้าไม้จริง ขอบโค้งมนทำให้ดูทันสมัยและปลอดภัย อืม วันนี้ต้องเคลียร์งานที่ค้างนิดหน่อย โต๊ะทำงานที่เข้ากับการใช้งานของผม แน่นอนว่าต้องมีฟังก์ชันที่ครบครัน ช่องเสียบ ยู เอส บี และลำโพงบลูทูธในตัว เฟอร์นิเจอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผม Asahikawa